หัวใจรอให้ใครมารับไปแล้วจะมีบ้างไหมใครสักคนที่ใจ รอ รออยู่ตรงนี้ไงรอให้เธอมารับไปให้เธอเป็นเจ้าของรับรองไม่ทำให้เธอเหงา เธอเราอยู่ด้วยกันหลายครั้งที่ฉันเฝ้ารอให้ใครต่อใครมาเห็น อยากจะมีสักวันอยากเป็นคนสำคัญอย่างที่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Lover by jerhigh กับจันจิค่ะ แล้ววันนี้นะคะจันจิไม่ได้มาคนเดียวนะคะจันจิพา โทนี่มาด้วยนะคะ แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็สมาชิกใหม่ของจันจิค่ะ คือ กิสโม ดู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  นี่นะคะกิสโมนะคะ เป็นสุนัขเพศผู้นะคะ พันธุ์บีเวอร์ยอร์กเชียร์ค่ะ ตอนนี้อายุ 2 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็ฉลาดมาก ๆ ด้วย ไหน ๆ เจ้ากิสโมก็มากับรายการ Pet Lover by jerhigh เทปแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวจินจิจะพากิสโมไปกับ jerhigh Check In ที่ Jungle de woof ไปกันเลยดีกว่า ไปไหมลูก โอเค ไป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  เย้โทนี่มา และตอนนี้นะคะจันจิก็อยู่กับเจ้าของ Jungle de Woof พี่หมวยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่เราจะเดินชมที่นี่เรามาพูดคุยกันก่อนดีกว่านะคะพี่หมวย ที่นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะที่มาที่ไป
ค่ะ ค่ะจริงๆก็เกิดจากนี่เลยค่ะน้องน้องหมาบูเทเรียนะคะตัวแรกเลยก็คือชื่อน้องสายลับนะคะ
ค่ะ น้องสายลับนี่ไม่ใช่น้องสายลับนะคะ
น้องสายลับก็จะเป็นพี่ อันนี้จะเป็นวัดก้าเป็นผู้จัดการร้าน
น้องวอดกา
<laughs> ก็สายลับอะค่ะเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า ช่วงที่เขาแบบไม่ค่อยไม่สบายหนักอะค่ะเราก็รู้สึกว่าอยากจะมีสถานที่ที่แบบเราอยากพาเขาไปทำกิจกรรมร่วมกันกับเราได้ใช้เวลากับเขาอืมค่ะ
ก็เลยเปเลยสร้างที่นี่ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ซึ่งที่นี่ก็คือเป็นทั้งโรงแรมแล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วย
เป็นคาเฟ่ด้วยก็จะเป็นที่ที่เจ้าของค่ะพาน้องมาเที่ยวได้โดยที่เราไม่มีค่าบริการเลยเพราะอยากให้
ค่ะ อ๋อ
เจ้าของอะค่ะได้พาน้องเป็นสังคมที่แบบมีคนรักน้องหมามาเจอกันเนี่ยค่ะ
ค่ะแล้วเจ้าสายลับได้มีโอกาสได้มาใช้บริการที่นี่ยังคะ
ไม่เขาว่าส่งน้องวอดก้ามาอยู่ด้วย
อ๋อก็คือกว่าจะเสร็จเขาก็ไปดาวสุนัขเรียบร้อย
แล้วก็เขาก็เสียใช่ ขึ้นสวรรค์แล้วใช่ใช
เขาเป็นอะไรเสียคะ
่ เขาเป็นโรคหัวใจค่ะ
อ๋อโรคหัวใจ
ใช่ค่ะ
อยู่ถึงอายุเท่าไหร่คะ
ประมาณ5 ขวบ
5 ขวบก็เสียแล้วแต่ไม่เป็นไรก็จะมีน้องมาใหม่
ประมาณ 5 ขวบ ใช่ จะมีตัวแทน
ก็คือเจ้า วอดก้านั่นเองวอดก้าเป็นสุนัขที่
ใช่
adopt มาด้วย
ที่อดอปมาใช่ค่ะก็คือพาพี่สายลับนั่นแหละไปเจอแล้วพอเขาเข้ากันได้อะค่ะเราก็รู้สึกเอ้ยมาเป็นเพื่อนพี่สายลับหน่อยช่วงนั้นก็คือพี่สายลับก็จะกลับมามีชีวิตชีวาร่าเริงกินข้าวได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยมีน้องมาอยู่เป็นเพื่อนพอแปะมือต่อกันได้ไม่กี่เดือนนะคะก็เขาก็ไป
ค่ะ อ๋ออยู่กันไม่กี่เดือน
พี่วัดก็จะแบบว่ามาเป็นตัวแทนความรักที่เราแบบมีให้น้องต่อ
ค่ะ ก็เลยที่นี่ก็เลยให้เป็นที่ของพี่วัด่ก้าเลย
ใช ใช่โลโก้ก็จะเป็นรูปน้องเลยค่ะเป็นรูปบูเทเรีย
เปิดมากี่ปีแล้วคะ
เปิดมา2 ปีแล้วค่ะนี่ไม่สนใจแม่เลยนะสนใจขนมเจอหาอย่างเดียว
เจอไฮดูโอสติ๊กอร่อยมากๆเลยนะคะเจ้าวัดก้าเนี่ยคือรับมาตอนอายุเท่าไหร่นะคะ
<laughs> ตอนขวบหนึ่งค่ะ
1 ขวบแล้วก็คือย้ายบ้านมาจนเจอพี่หมวยเลย
ใช่ค่ะ ย้ายบ้าน ใช่ใช่
ทำไมนิสัยของเขาถึงต้องย้ายบ้านมาถึง 5หลัง
เขาจะอย่างเงี้ยไม่นิ่งเป็น hyper แล้วก็แข็งแบบแข็งแรงโดยสรีระเขาจะแข็งแรงค่ะ
ด้วยสายพันธุ์ของเขาจะทำลายล้าง
ใช่เขา ทำลายล้างสูง
ค่ะแล้ววีรกรรมที่ประทับใจพี่หมวยค่ะของเจ้าวัดก้าคืออะไร
โอ้วีรกรรมเหรอคะก็คือสายพันธุ์บูเทเรียเขาจะมีท่าประจำของเขาก็คือการวิ่งหมุนตัวแล้ววนหมุนตัวไปเรื่อย
ค่ะ
ก็วอดก้าเนี่ยคืออืบไปด้วยแล้วก็วิ่งหมุนตัวไปด้วยอะค่ะ
ว้าว spread เลย
มานี่ก็ split ไปด้วย
โอเคเจอ high stick หมดแล้วถึงเวลาทำงานแล้ว <laughs> อยากให้พี่หมวยพาชมโรงแรมที่นี่หน่อยได้ไหมคะว่าตรงโรงแรมและคาเฟ่เป็นยังไงบ้างเพราะที่นี่น่ารักมากๆแล้วบอกเลยนะคะว่าตรงที่ paint ต่างๆเนี่ยพี่หมวยเป็นคน paint เองค่ะ
ค่ะได้เลย
เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ
Hey what yeah come on come on check it out come on check it out come on check it out เย้โอ้ตกแต่งสวยงาม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นส่วนของโรงแรมอะค่ะ
ค่ะเราเข้าร่มกันก่อนดีกว่าค่ะและนี่ก็คือส่วนของโรงแรมตกแต่งเป็นสีชมพูแล้วก็เป็นต้นไม้อย่างนี้
ค่ะ ใช่ เป็นพาสเทลนิดนึง
พาสเทลทำไมที่นี่คือตกแต่งเป็นอย่างนี้คะ
<laughs> จริงๆแล้วคอนเซปต์ของที่เนี่ยค่ะจะพยายามให้เหมือนใกล้เคียงกับบ้านของน้องดังนั้นคอนเซปต์ของโรงแรมทั้งหมดก็จะเป็นบ้าน
อันนี้โลโก้
ใช่บูเทเลียเลยน้องวัดก้า
บูเทเลีย ไปลูกเผื่อต้องมาอยู่ที่นี่เนาะแต่
<laughs> ไป ไปค่ะ
เข้ามาข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่เข้ามาข้างในแล้วนะคะ
ค่ะ
หวานน่ารักมากพาสเทลสุดๆแล้วแบบข้างในก็คือวาดน่ารักมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ละห้องมีคอนเซปต์ไหมคะ
จริงๆคอนเซปต์ของห้องจะมี3รูปแบบค่ะรูปแบบแรกเนี่ยจะเป็นบ้านเดี่ยวนะก็จะเป็นห้องไซส์กลางน้องหมา 7-20 กิโลค่ะ
ค่ะ ไซส์กลาง ค่ะ
ก็ราคาคืนละ600บาท
คืนละ600 บาท
ใช่ มาดูด้านนี้ค่ะด้านนี้จะเป็นห้องลูกกวาดบ้านลูกหมาไซส์เล็กอะค่ะ1-7กิโลค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ก็คืนละ450บาทค่ะ
450 บาทมีใครมาอยู่ด้วย
ในเซตในห้องก็คืออันนี้มีเตรียมมาให้หมดเลยลูกค้าแค่พาน้องมา
เราจะมีทั้งที่นอนนะคะมี
พรมผ้าชี
ถาดน้ำใช่
แล้วก็ชำน้ำให้เรียบร้อยค่ะ
ค่ะค่ะและที่สังเกตคือที่นี่มีติดกล้องไว้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะดูน้องผ่านแอปพลิเคชันก็สามารถดูน้องผ่านกล้องได้ค่ะ
เราก็เลยมาฝากที่นี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะมีกล้องไว้ให้ดูและตรงบริเวณนี้ก็จะมี
ค่ะ
ช่องหน้าต่าง
ใช่เพื่อให้มีแสงเข้ามาในทุกห้องอะค่ะน้องจะได้รู้สึกไม่อึดอัด ceiling ก็สูงแบบ3
อืม
เมตรอย่างเงี้ยค่ะจะให้น้องแบบรู้สึกโปร่งเนาะเวลาอยู่ก็ระบบอากาศถ่ายเทอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องสุขลักษณะค่ะแต่ละห้องเนี่ยเราก็จะมีแบบเหมือนท่อระบายอากาศระบายความชื้นแบบเราทำความสะอาดหนัก
ค่ะ ลงไปในท่อได้เลยค่ะ
cleansing ได้เลยใช่ค่ะแล้วก็มีพี่เลี้ยงอะค่ะ
อ๋อ
ดูแลพาน้องไปเดิน3รอบ
ค่ะ
ซึ่งเวลาเราพาเดินของที่เนี่ยค่ะเราจะพาเดินทีละบ้านไม่ปนกันเลยเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างแบบเราค่อนข้างเข้มงวดนิดนึง
และนี่คือคฤหาสน์ค่ะโอ้
ห้อง คฤหาสน์
ใหญ่มากๆเลยค่ะมี chandelier ด้วยนะคะ
หรูหรานิดนึง
ค่ะ
แข็งแรงแข็งแรงใช่เหมาะกับน้องหมาไซส์ใหญ่ค่ะ
แข็งแรงมากๆเลย ค่ะ
ก็อย่างเช่นไซบีเรียนลาบราดอร์โกลเด้นพวกนี้ค่ะจะเป็นไซส์ใหญ่หรืออย่างพี่วัดแรงเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำเป็นห้องไซส์นี้เลยค่ะ
ตรวจกา ค่ะราคาเท่าไหร่คะ
คืนละ800 บาท
คืนละ800 บาทค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูสนามค่ะเราจะแยกโซนสนามสำหรับน้องหมาโรงแรมกับน้องหมาคาเฟ่
อืมโอเคค่ะไปกันเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
มาตรงสวน
มาสนามด้านหลังกันค่ะ
สนามด้านหลังค่ะ
เดี๋ยวปล่อยน้องวิ่งเล่นได้เลยค่ะเพราะว่าอันนี้จะมีรั้วรอบเลยนะคะปกติก็จะเป็นน้องหมาอ้าวตายแล้วให้ใครวิ่งเนี่ย <laughs> ก็จะมีอย่างนี้ค่ะมีรั้วนะคะปลอดภัยแล้วก็จะเป็นของน้องหมาโรงแรมอย่างที่เราบอกคือเราพาเดินทีละบ้านเนาะเดี๋ยวให้น้องเดินเล่นได้เลยอันนี้จะเป็นหญ้าของน้องหมาโดยเฉพาะเป็นแบบเพชรเหมือนหญ้าจริงเลยแล้วก็
ค่ะ อืมใช่ใช่
เราสามารถดูแลเรื่องความสะอาดและแบคทีเรียได้เพราะว่าจะเป็นแบบกันแบคทีเรียทุกเช้าเราจะถ่ายรูปอะค่ะส่งให้ลูกค้าทางไลน์ทุกวันเลย
ค่ะ อืม
ว่าน้องอยู่ที่นี่นะคะ happy มีความสุขทานข้าวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
โอเคที่ต่อไปที่พี่หมวยจะพาจิไปดูคือตรงไหนคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปส่วนของคาเฟ่
เดี๋ยวเราไปดูตรงส่วนของคาเฟ่ดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งห้อยขาค่ะสามารถที่จะแบบนั่งได้แล้วก็จะมี dog parking ด้วยนะคะก็คือสามารถเอาน้องแบบผูกตรงนี้กันน้องตกเนาะแล้วเราก็นั่งทานข้าวตรงนี้ก็ได้แล้วช่วง้บ่ายๆก็จะแดดร่ม
โอ ค่ะและตรงนี้ก็คือส่วนของคาเฟ่นั่นเองค่ะเล็กๆน่ารักสามารถพาสุนัขเข้ามาได้ด้วย
ค่ะ ใช่พอเจอแอร์แล้วก็สภาพนี้เลยนะคะ
ตุยไปแล้วหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ก็คืออยู่ในนี้ happy มากแล้วมีกฎไหมคะว่าห้ามเอาตัวใหญ่ตัวเล็กมาหรือว่ายังไง
จริงๆได้ทุกไซส์แต่ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดอย่างแบบเข้ามาในพื้นที่สาธารณะอย่างในร้านเนี่ยค่ะก็ใส่โอบินิดนึงหรือให้น้องขับถ่ายด้านนอกให้เรียบร้อยก่อนเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ แล้วค่อยเข้ามา
ใช่ส่วนชามน้ำจะเอาน้ำแข็งหรืออะไรบอกได้เลย
มีหมด
มีหมดเตรียมให้หมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คาเฟ่เราก็จะเป็นอาหารแบบสไตล์ฟิวชั่นจะมีอาหารไทยด้วยมีสปาเกตตี้มีสเต็กด้วยแล้วก็ของน้องหมาเราก็จะมีเค้กของน้องหมาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ มีเค้กของน้องหมาด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเค้กอะไรคะ
เป็นเค้กที่เป็นอาหารจะเป็นส่วนผสมของเนื้อสัตว์เป็นหลัก
ก่อนที่จิจะไปชิมอาหารให้พี่หมวยฝากร้านก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ ก็ร้าน Jungle de woof นะคะอยู่พุทธมณฑลสาย2นะคะก็มีในส่วนของทั้งโรงแรมแล้วก็มีส่วนของทางคาเฟ่ที่สุนัขเข้าได้นะคะถ้าใครสนใจอยากจะจองโต๊ะทานอาหารช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะเราจะได้เว้นระยะห่างกันก็สามารถทักทาง LINE @Jungle de woof หรือว่าสนใจฝากน้องมีธุระนะคะแล้วก็อยากหาที่ที่ฝากที่ไว้ใจได้ก็ที่นี่เลยค่ะ Jungle de woof ค่ะคาเฟ่เนี่ยจะเปิด
กี่โมง
10 โมงถึง 5 โมงเย็นในวันธรรมดานะคะเสาร์อาทิตย์ก็จะปิด 6 โมงเย็นค่ะแล้วก็หยุดทุกวันจันทร์ส่วนโรงแรมเนี่ยเป็น 9 โมงถึง 6 โมงเย็นเปิดทุกวันเลยค่ะค่ะ
ก็ขอบคุณพี่หมวยมากๆเลยนะคะที่พาจิเยี่ยมชมทั้งโรงแรมแล้วก็คาเฟ่แล้วก็เลี้ยงอาหารจินจิด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ได้เลย ขอบคุณค่ะขอบคุณทางทีมงานของ jerhigh เหมือนกันนะคะที่วันนี้มาเยี่ยมแล้วเดี๋ยวมีขนมให้ฟอสด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช
นั่น่กินไปแล้วถุงหนึ่ง
ว้ายอะไรอะไรเนี่ย
ตื่นแล้วเหรอลูก
Jerhigh Meat as Meals ทำไมอาหารมีประโยชน์จะอร่อยไม่ได้ เฮียย่ารู้ อาหารที่มีประโยชน์ ต้องไม่ใช้ผลพลอยได้จากสัตว์ ใช้แต่เนื้อเน้นๆ เนื้อเน้นๆ เม็ดนุ่ม มีประโยชน์และอร่อย <laughs> ให้ทุกมื้อมีแต่เนื้อเน้นๆ Jerhigh Meat as Meals สุนัขไม่กิน ยินดีคืนเงิน
ช่วงนี้นะคะ คนหลายคนคงกักตัวหรือว่า work from home อยู่กับสัตว์เลี้ยงของเราและอยากทำคอนเทนต์ค่ะ จริงๆก็มีร้านน่ารักน่ารักมาฝากเลยนะคะสำหรับทำคอนเทนต์ถ่ายรูปลง Instagram กันเลยค่ะ กับร้านนี้เลยค่ะ Ready to Woof ค่ะเขามีทั้งหมวกน่ารักน่ารักใส่คู่กับสัตว์เลี้ยงของเราเหมือนที่จริงๆใส่กับโทนี่แบบนี้ หรือว่าชุดนอนนะคะ เนื้อผ้าใส่สบายลายน่ารักนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าสามารถเลือกคำได้แบบเก๋ๆแบบนี้เลยอย่างจันจิ เป็นคำว่า slipper กับโทนี่นะคะ เพราะว่าเวลาว่างเนี่ยนอนกันทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ในช่วง Pet Guide กับ Ready to Woof ค่ะ ขอกระซิบบอกเลยนะคะ ใครที่ดูอยู่มีของมาแจกด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแววค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ชื่อ Ready to Woof นะคะ จริงๆ คอนเซปต์หลักๆ เราคือไอเทมคู่กันค่ะ กับเจ้าของและสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมวค่ะ จริงๆแววก็จะเป็นคนดีไซน์สินค้าทั้งหมดค่ะหลักๆค่ะเดินหาวัสดุที่ดูแล้วน่าจะเหมาะกับสัตว์เลี้ยง เพราะว่าน่าจะสามารถทำความสะอาดง่ายค่ะ ตัวไนลอนทวิลตัวนี้เลอะยังไงก็เช็ดออกได้ค่ะ สินค้าของทางร้านตอนนี้จะเป็นหมวกนะคะ ก็มีชุดนอนคู่ชุดนอนคู่จะมี 3 ลายค่ะ หมวกตอนนี้จะมีทั้งหมด 6 แบบค่ะ แต่ละสีก็จะปักคำไม่เหมือนกัน มีอันนี้จะเป็นสี salmon pink นะคะ จะปักคำว่า cuddler แล้วก็อันนี้จะเป็นสี dusky purple ปักคำว่า sleeper ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสี deep navy นะคะ ปักคำว่า protector แล้วก็อันนี้จะเป็นสี safari beige ปักคำว่า wanderer ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีที่สดใสชอบเอาใจคนที่ชอบแบบแนวสีพาสเทลนิดนึง จะปักคำว่า foodie นะคะ เป็นสีเขียวมิ้นท์ส่วนนี้จะเป็นลาย player นะคะ เป็นสี charcoal black ค่ะ ขอบเป็นสีชมพู จะได้ตัดกันน่ารักมาก ๆ เลย ชุดนอนตอนนี้จะมี 3 แบบนะคะ ส่วนตัวนี้หยิบให้ดูก่อนเป็นไซส์ M นะคะ จะเป็นสี Sleepy Navy ค่ะ เป็นลาย ริ้วสีกรมนะคะ ตัดกับลายดอกไม้วินเทจ แล้วก็ตรงขอบตรงนี้จะเป็นซาตินนะคะ สีต่อไปเป็นสีที่ชื่อว่า Dreamy Purple นะคะ จะเป็นลายดอกไม้หวานๆ ตัดกับสีเขียวพาสเทลตรงแขนตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋าหลอกให้ด้วย แล้วก็สีต่อไปจะเป็นสีที่ชื่อ Good Night Green ค่ะ ทุกสีจะเป็นการเล่นคำให้เกี่ยวกับธีมพาจาม่านะคะ เป็นธีม Good Night อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ เป็นลาย polka dot ตัดกับผ้าซาตินสี salmon pink แล้วก็เป็นขอบสีหวานๆด้วยสีชมพูตรงนี้นะคะ ผ้าจะเป็นไหมอิตาลีค่ะ ใส่แล้วเย็นสบายมากแน่นอน ของน้องหมาเราก็จะมีเป็นผ้าพันคอนะคะ ให้น้องด้วยอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เป็นผ้าปิดตาเอาไว้ใส่ถ่ายรูปเป็น prop เล่นๆ เวลาไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่ารักดีค่ะ ใส่คู่กับเจ้าของได้เหมือนกัน ของเจ้าของก็จะมี 2 ชิ้นนี้รวมอยู่ในชุดที่เป็นเสื้อและกางเกงเหมือนกันค่ะ ของน้องหมาชุดนอนใช่ไหมคะ ตอนนี้จะมีตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ XL ค่ะ ชุดนอนตอนนี้ยังเป็นแค่เปิด pre-order ค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นคาวาเลียผสมคอกี้ค่ะ คือเขาจะไม่ใหญ่จนถึงคอกี้ แต่ก็จะไม่เล็กจนเกินไปค่ะ เขาจะใส่ไซส์นี้ได้พอดีเลยค่ะ ไซส์ L ค่ะ วันนี้ทาง Ready to Woof ก็จะมีของรางวัลมาแจกท่านผู้ชมที่ติดตามเพจ Pet Lover by jerhigh นะคะ ให้ท่านผู้ชมเลือกมาได้เลยค่ะว่าน้องหมาที่บ้านเนี่ยเขาเหมาะกับหมวกลายไหนมากที่สุด อย่างเราก็จะมี 6 ลายนะคะ อย่างที่แจ้งไปเป็น Protector เป็น Sleeper แล้วก็ Foodie Player Wanderer แล้วก็ Cuddler สามารถแนบรูปน้องหมาส่งมาแชร์ในเพจได้เลยค่ะ พร้อมเหตุผลน่ารักน่ารักว่าทำไมถึงเลือกหมวก Personality นี้ให้น้องหมาจำนวน 5 รางวัลนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่สนใจสั่งซื้อสินค้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดนอนหรือว่าหมวกคู่ สามารถติดตามเราได้ที่ Instagram Ready to Woof หรือแอดไลน์มาที่ Line @ready to woof ได้เหมือนกันค่ะ
หลังจบรายการนะคะ ไปตอบคำถามกันได้เยอะๆนะคะ ร่วมสนุกนะคะ ได้จนถึงวันที่ 15 มิถุนายนเลยค่ะ ถ้าใครได้นะคะ ของรางวัลก็ถ่ายรูปแท็กมาที่ IG จันจิได้นะคะ หรือว่า Pet Lover by jerhigh ค่ะ ช่วงนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ แต่อากาศประเทศไทยนะคะ ยังร้อนถึงร้อนมากค่ะ สุนัขนะคะก็จะประสบปัญหาอาการขนร่วงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอดีกว่าค่ะ ว่าเราจะรับมือกับอาการขนร่วงอย่างรุนแรงในสุนัขได้อย่างไรในอากาศแบบนี้ค่ะ ในช่วงอ๋อโอเค กับคุณหมอค่ะ
ในช่วงฤดูร้อนนะคะ อากาศร้อนนะคะ ในสุนัขเขาก็จะมีการพยายามปรับตัว เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ เพื่อทำให้ตัวเขาอะค่ะไม่มีอุณหภูมิในร่างกายสูงเกินไปนะคะ การผลัดขนก็เป็นทางหนึ่งที่จะช่วยให้เขาระบายความร้อนออกทางผิวหนังนะคะ เช่นเดียวกับการหายใจแรงๆ เอาความร้อนออกทางเดินหายใจอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะพบว่าสุนัขเนี่ยมักจะมีขนร่วงในหน้าร้อน แต่ขนร่วงนั้นน่ะจะต้องไม่มีเรื่องของผิวหนังอักเสบ ต้องไม่มีเรื่องของกลิ่น ต้องไม่มีเรื่องของอาการคันที่ผิวหนังนะคะ ถ้ามันเป็นการขนร่วงหรือการผลัดขนจากฤดูกาลนะคะ เราไม่ต้องรักษาอะไรเลยนะคะ พอระยะผ่านไป ผ่านฤดูร้อนหรือว่าเริ่มไซเคิลของการโตของขนใหม่อะค่ะ ขนก็จะขึ้นเป็นปกติ ถ้าเราอยากดูแลเป็นพิเศษนะคะ ก็คือเป็นการแปรงขนเช้าเย็นเพื่อให้การร่วงระหว่างวันนะคะ มันน้อยลงก็ได้นะคะ หรือว่าจะพาไปตัดขน grooming เพื่อต้อนรับหน้าร้อนก็ได้ค่ะ
เป็นยังไงคะกิสโมน่ารักไหมคะกิสโมเนี่ยเป็น Biewer Yorkshire นะคะเป็นสุนัขสายพันธุ์จากเยอรมันนั่นเองค่ะแต่ช่วงนี้นะคะเจนจิมีสุนัขสายพันธุ์จากญี่ปุ่นค่ะถ้าพูดถึงญี่ปุ่นแล้วต้องรู้จักชิบะอินุก็ตามนะคะหรือว่าอาคิตะอินุนั่นเองค่ะซึ่งสองสายพันธุ์เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะอาคิตะอินุเนี่ยจะมีลักษณะขนาดโครงสร้างหรือว่าขนที่แตกต่างกันค่ะไปทำความรู้จักกับสุนัขสายพันธุ์นี้ให้มากขึ้นกันดีกว่าค่ะกับฟาร์มนี้เลย Josz Akita Inu Kennel ค่ะในช่วง Top Dog Cat ขอบอกเลยนะคะว่าฟาร์มนี้เนี่ยเขาชนะประกวดมาด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับฟาร์มจอซากิตะอินุครับ อากิตะอินุเขาจริงๆเขานิสัยนิ่งซื่อสัตย์เงียบๆแล้วชอบสะอาดด้วยครับ
สุนัขพันธุ์อาคิตะอินุเป็นสุนัขขนาดกลางที่ยกย่องให้เป็นสุนัขที่มีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเจ้าของมากที่สุดครับ จนถึงกับมีการขนานนามจากทั่วโลกว่า The Loyal Friend from the Land of the Rising Sun หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าเพื่อนผู้ซื่อสัตย์จากแดนอาทิตย์อุทัยนั่นเอง สุนัขสายพันธุ์อาคิตะเป็นสุนัขประจำชาติของญี่ปุ่น มีถิ่นกำเนิดที่เมืองฮอนชู ซึ่งในสมัยก่อนอาคิตะจะถูกเพาะพันธุ์และเลี้ยงไว้เพื่อใช้เป็นสุนัขอารักขาองค์จักรพรรดิและใช้งานเป็นสุนัขล่าสัตว์ต่างๆ รวมถึงยังใช้ในงานกองทัพทหารและตำรวจอีกด้วย
ตัวนี้ชื่อยากุซ่านะครับเขาเป็นไทยแชมป์กับแชมป์ไต้หวันด้วย โครงสร้างดีแล้วขนหนาแล้วสีของเขาเป็นสีน้ำตาลเข้มออกส้มนิดนึงครับแล้วหัวของเขาก็ค่อนข้างใหญ่
มาตรฐานสายพันธุ์อาคิตะอินุเป็นสุนัขที่มีขนาดส่วนสูงประมาณ 24-28 นิ้ว หนักประมาณ 34-35 กิโลกรัม หัวมีขนาดใหญ่สัมพันธ์กับขนาดของลำตัว รูปร่างของหัวเป็นรูปสามเหลี่ยม มียอดสามเหลี่ยมอยู่ที่ปลายจมูก กะโหลกระหว่างหูค่อนข้างกว้าง ปากกว้าง กระบอกปากใหญ่ ตามีลักษณะเล็ก ลึก สีน้ำตาลเข้ม ขอบตาสีดำ หูเล็กตั้งตรงเป็นรูปสามเหลี่ยม โคนหูกว้าง ปลายหูมน ลักษณะสำคัญของสายพันธุ์นี้ก็คือ หูยกตั้งตรงกับแนวแผงคอหลัง จมูกกว้าง สีดำ ส่วนสุนัขสีขาวอาจมีจมูกสีน้ำตาลก็ได้นะครับ คอค่อนข้างสั้นเมื่อเทียบกับขนาดของลำตัว อกกว้างและลึก ขาหน้าตั้งตรง ขาหลังมีกระดูกใหญ่ ข้อเท้าหลังทำมุมพอเหมาะ หางใหญ่และม้วน โดยหางอยู่ในระดับสูง ขนมี2ชั้น ขนชั้นในหนานุ่ม ขนชั้นนอกแข็งตรงครับ
อากิตะมีสีขาวสีน้ำตาลกับลายเสือ3สีแต่ว่าลายเสือเขาแบ่งอีก3สีออกมาลายเสือแดงลายเสือดำกับลายเสือเงินครับ อากิตะกับชิบะอินุเขาคล้ายๆกันต่างกันอย่างหนึ่งก็คือขนของอากิตะญี่ปุ่นหนากว่าแล้วโครงสร้างใหญ่กว่า
ชิบะจะค่อนข้างซนค่ะแต่ว่าอากิตะจะนิ่งจะประมาณนี้จะอยู่แบบนี้แบบนิ่งๆยิงๆส่วนชิบะแบบจะเล่นตลอด alert
ฟาร์มของเราส่วนมากเน้นอาหารบาฟครับ
แล้วก็จะเป็นพวกผักฟักทองแครอทกล้วยแบบนี้ค่ะเอามาปั่นให้กินดิบๆตั้งแต่เด็กเขาแข็งแรงขึ้นตัวโตขึ้นเราพาไปปั่นจักรยานค่ะปั่นจักรยานใช้เวลาแบบระยะทางไกลๆหน่อยเพื่อที่จะให้เขากล้ามเนื้อเขาแข็งแรง ความจริงแล้วอากิตะเหมาะสำหรับทุกคนนะคะเพราะว่าเขาค่อนข้างเลี้ยงง่ายเหมือนกันปรับสภาพไปกับทุกที่เหมือนเลี้ยงที่คอนโดก็ได้เลี้ยงที่พื้นที่เยอะๆก็ได้ค่ะอากาศ
จริงๆเขาปรับอากาศอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้วอยู่ได้อยู่แล้วครับเราก็มีลูกค้าอยู่ที่ต่างจังหวัดเหมือนเชียงใหม่กาญจนบุรีเขาก็เลี้ยง
ที่โล่งๆก็อยู่ได้
เหมือนธรรมชาติเลยครับ
สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากเลี้ยงสุนัขพันธุ์อากิตะนะคะเราแนะนำให้มาลองดูน้องต้อนรับแล้วก็แบบเราจะได้แนะนำการเลี้ยงหรือว่าการดูแลน้องอะค่ะเชิญมาได้ที่ร้าน
ฮาจิโกบาเบอร์ที่ด็อกคาเฟ่ครับอยู่ที่ลาดพร้าววังเหงพลาซ่าลากูน
ถ้าลูกค้าสนใจนะคะเชิญเข้ามาได้ที่ร้านแล้วก็ติดต่อได้ที่เพจของร้านแล้วก็เพจของฟาร์มนะคะแล้วก็เบอร์โทร
0988199516 ครับ
คุณผู้ชมนะคะสามารถไปติดตามคลิปน่ารักน่ารักนะคะหรือเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงได้ที่ Pet Lover by jerhigh YouTube ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะจะได้ดูย้อนหลังกันค่ะและก็ฝากทุกช่องทางโซเชียลของ Pet Lover by jerhigh ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook หรือว่า TikTok นะคะไปดูกันได้นะคะมีรูปมีคลิปน่ารักน่ารักมาฝากมากมายเลยค่ะโอ้จะไปแล้วเหรอจะไปแล้วเหรอ <laughs> ก่อนจากกันไปนะคะก็ดูแลทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจของตัวเจ้าของและก็น้องสุนัขสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะคะจะได้มีความสุขกันค่ะวันนี้จันจีขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ว่างอยู่ทุกวันนี้มันเหงาเกินพอขอเพียงสักครั้งใครคนนั้น
แล้ววันนี้นะคะทาง Pet Lover by jerhigh ก็มี Meat as Meal Holistic มาฝากพี่หมวยด้วยนะคะ
อืม
เขาเนี่ยมีหลายสูตรเลยนะคะแล้วก็เป็นเม็ดนุ่มอร่อยเคี้ยวง่ายมีแร่ลิโมไนซ์เมื่อทานเข้าไปแล้ว
ค่ะ
ก็จะไม่มีกลิ่นด้วยค่ะเอามาฝากน้องวัดก้านะคะ
อ๋อ ใช่เลยพี่วัดก้าเป็นแบบ sensitive skin พอดีเลย
โอ้ยพอดีเลยนะคะเม็ดนุ่มอร่อยเคี้ยวง่าย
ถึงแม้ว่าจะกินไปแล้วถุงนึงก็อันนี้ก็กินได้อีก
กินได้อีกอร่อยค่ะ
<laughs> ค่ะ
ไงรอให้เธอมารับ